โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเองเฟยออสนะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map Anime Reborn นะทุกคนนะ ซึ่งผมจะมาสอน AFK นะทุกคนนะ ก็เป็น AFK ของทางด้านของอันนี้นะทุกคนนะ อ่า Event Token นะทุกคนนะ ซึ่งเขาได้ทำการปรับก็คือปรับเปลี่ยนมาก็คือปกติใช่ไหม คือเราจะลงอยู่ในด่านนะทุกคนนะ เราจะได้เรื่อยๆนะทุกคนนะ อยู่ประมาณสัก ห้าร้อยหรือประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยผมไม่รู้นะ ประมาณสัก สองสามร้อยเนี่ยแหละนะทุกคนนะ ประมาณนั้นเลยนะทุกคนแบบยืนเฉยๆนะทุกคนนะ ไม่จำเป็นต้องฆ่าบอสนะทุกคน แต่ตอนนี้เขาปรับมาแล้วนะทุกคนนะ ให้เราต้องฆ่าบอสเท่านั้นนะทุกคนถึงจะจะได้นะทุกคนนะ ก็ประมาณนั้นเลยนะทุกคนนะ อ่าซึ่ง AFK ให้ทุกคนนะ ก็เป็นวิธีที่ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมเลยนะทุกคนนะ อ่า นี่แล้วก็นี่เลยนะทุกคนนะห้าหมื่นหกนะทุกคนนะ นี่คือโทเค็นที่ผม AFK ได้นะทุกคนนะ ก็เป็นประมาณประมาณสัก หกชั่วโมงได้นะทุกคนนะ ห้าถึงหกชั่วโมงเนี่ยแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน ห้าถึงหกชั่วโมงหรือผมจำไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนนะ ก็ตอนนั้นผมเข้าไปเช็คดูประมาณสักเที่ยงหนึ่งนะประมาณสักเที่ยงเที่ยงนะทุกคนนะ ก็คือแบบคือมันหลุดผมก็เลยลองเข้าไปเช็คดูก็เห็นว่ามันหลุดมันก็ไม่ขึ้นนะทุกคนนะ ประมาณมันอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หกพัน นะทุกคนนะ อ่า ผมก็เลยไปตั้งใหม่ AFK ทุกคนนะ ก็เนี่ยพอผมเปิดมาประมาณหกโมงเย็นนะทุกคนนะ อ่า ก็ได้ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะทุกคนนะ ก็ถือว่าได้เยอะเลยพอสมควรนะทุกคนนะ ก็ได้ประมาณ สองร้อย ลูกปะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้ประมาณสัก สองร้อย ลูกนะทุกคนนะ อ่ะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราขอแนะนำหน่อยดีกว่าว่าทีมที่เราจะใช้นะทุกคนนะมีแค่ประมาณ สาม ตัวทุกคนนะ อ่ะตัวที่เราจะใช้นะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเอาออกก่อน อ่ะประมาณนี้นะ ตัวแรกนะทุกคนนะครับ ก็คือเป็นโกคูนะทุกคนนะ อ่ะตัวที่สองแนะนำนะทุกคนนะ จะมีโบลี่แล้วหนวดขาวนะทุกคนนะ จะมีโบลี่แล้วก็หนวดขาวที่ทุกคนจะสามารถเอาไป AFK ได้นะครับ ก็โบลี่เนี่ยแนะนำว่า Evo แล้วก็เอ่อมี buff ดีๆสักหน่อยสักเอา Explosion ก็ได้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เอา buff ดีๆแล้วแต่ทุกคนนะครับ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่แต่โบลี่ Evo แล้วก็เลเวลห้าสิบนะทุกคน อ่ะหนวดขาวเหมือนกันครับหนวดขาวเหมือนกันเลยก็คือ buff Explosion ก็ได้ครับทุกคน แล้วก็นี่ก็คือเลเวลห้าสิบ Evo นะทุกคน มันก็จะกลายเป็นไฮบริดเหมือนกันนะครับ อืม ก็ไฮบริดเหมือนกัน ซึ่งเราจะเอาประมาณ สิบห้า wave นะทุกคน ก็มันจะได้ประมาณสัก สองร้อย ต่อต่ออันนะทุกคน สองร้อย ต่อรอบนะ สองร้อย ต่อรอบก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะทุกคนนะ อ่ะ นี่เดี๋ยวจะผมจัดให้ทีม อ่ะ เราเมื่อกี้อธิบายถึงไหนละ อธิบายถึง เอ่อตัวที่สองใช่ไหมครับ ตัวที่สองนะทุกคนนะนี่ก็อย่างที่ผมแนะนำโบลี่หรือไม่ก็หนวดขาวนะครับ อ่ะหนวดขาวผมเอาหนวดขาวเพราะว่าหนวดขาวผมอีโวแล้วโบลี่ผมเพิ่งสุ่มเมื่อกี้เลยนะทุกคนเพิ่งเข้าตู้เมื่อกี้ผมเลยสุ่ม แล้วก็เพิ่งได้เลเวลมาเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะทุกคนนะ อ่ะตัวที่สามนะทุกคนมีแค่นี้เลยครับก็คือ Speed Wagon นะทุกคน อ่ะ Speed Wagon ผมแนะนำว่าทุกคนควรมี golden นะทุกคนนะไอตัวฟาร์มตังนะทุกคนนะเพิ่มตังนะ ก็เป็น buff เพิ่มตังมาก็หาได้จะดีมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราแบบเงินเยอะขึ้นแล้วก็อัพหนวดขาวได้เยอะขึ้นนะครับอ่า มานี้เลยซึ่งด่านที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นด่านทางด้านของด่านแรกเลยนะครับเพราะว่าด่านแรกก็ง่ายที่สุดแล้วเพราะว่ามันมีทางวนนะครับมันมีทางวนตั้งแต่เริ่มเลยนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าอ่าแล้วก็อย่างอย่างอื่นก่อนเลยนะทุกคนนะก็คือผมจะใช้แอปทางด้านของเอ่อ ugphone นะครับในการ AFK ก็ได้ทั้งมือถือได้ทั้งคอมนะครับก็จะไม่ต้องเปิดจอเปิดคอมอะไรเล่นตลอดเวลานะครับก็จะได้ไม่เปลืองค่าไฟค่าเน็ตด้วยนะโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนนะก็ถ้าใครที่ใช้ในมือถือนะครับก็ไปโหลดใน Play Store หรือไม่ก็ใครที่ใช้ iPhone ก็โหลดใน Apple นะทุกคนนะ Apple Store นะครับแล้วก็ใครที่ใช้ในคอมก็โหลด Windows ได้เลยนะครับแต่ผมจะใช้ทางด้านของเว็บมากกว่านะทุกคน อ่ะกดเข้าทดลองใช้นะทุกคนนะซึ่งตัวนี้ผมได้ทำการเปิดมาทั้งหมดสองเครื่องนะทุกคนนะซึ่งผมก็ได้ใช้ประมาณสองเครื่องอยู่นะครับ อ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับถ้าใครยังไม่ได้สมัครแอป ugphone นะครับก็เอาโค้ดนี้ไปใส่จะได้เพชรมานะทุกคนก็สามารถลดค่าลดไอ้นี่ได้นะครับทุกคนนี่ตัวนี้เลยลดค่าเครื่องได้นะครับ มันจะลดลงประมาณ เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ ลดมา ศูนย์จุดห้า นะครับเออมันจะหักเพชรเรานะทุกคนก็จะได้ประมาณสี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยเพชรนะครับก็หักไปนะทุกคนแต่แนะนำว่าถ้าใครมีต้นทุนหน่อยนะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อสามสิบวันไปเลยก็จะคุ้มกว่าเพราะว่ามันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เล่นใหม่นะทุกคนนะผู้ใช้ใหม่นะครับ ก็จะได้ระยะยาวหนึ่งเดือนเลยนะครับก็แนะนำ ถือว่าดีเลยนะซึ่งเอ่อเซิร์ฟเวอร์ผมแนะนำเป็นสิงคโปร์ดีสุดนะครับเพราะว่ามันไม่หลุด นะอ่ะซึ่งถ้าใครที่คิดว่าต้นทุนเยอะหน่อยผมแนะนำเป็น จี ยู วี ไอ พี ก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ แรมมันสูงด้วยนะครับแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่จะ AFK อย่างเดียวนะครับก็ไม่ได้เอา AFK เกมอะไรเพิ่มก็ ยู จี ยู วี ไอ พี ก็สุดยอดแล้วนะครับสำหรับการ AFK อ่ะ สักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ พอทุกคนซื้อมานะครับ มันจะเป็นเครื่องประมาณนี้อ่ะสมมุติว่าอ่ะผมมีแค่เครื่องเดียวนะครับ นี่เครื่องนี้นะอ่ะกดเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ AFK เดี๋ยวขอออกอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่ะพอทุกคนเข้ามานะครับ ทุกคนก็แนะนำว่าให้เราเพิ่มมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตั้งค่าก่อนเลยนะ อ่ะตั้งค่าก็กดเลื่อนลงมาทุกคนนะ แล้วก็ตั้งค่าเราเลื่อนลงไปที่เอ่อเกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วกดไปเรื่อยๆนะทุกคนจนมันเป็นเอ่อระดับผู้พัฒนานะครับ แล้วกดไปที่ระบบนะครับ แล้วก็กดไปที่ขั้นสูง แล้วก็สลับผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ อ่าเลื่อนลงไป เลื่อนก็ค่อยเลื่อนนะครับ อ่าเลื่อนลงไป โอ้ยแรงไป อยู่ประมาณไหน อ่ะประมาณตรงนี้นะครับอ่ะความก็ความความกว้างที่เล็กที่สุดนะทุกคนนะให้ปรับเป็นห้าร้อยเอ่อ ดี พี นะทุกคนนะแล้วก็ปรับเป็นเอ่อแสดงมุมมองการอัปเดตด้วยนะครับทุกคนนะอ่ะประมาณนี้ตั้งเสร็จแล้วนะครับทุกคน อ่ะอย่างที่สองให้เราไปโหลดทั้งสองอย่างนะครับทุกคนก็เป็น Auto Click แล้วก็เอ่อ Roblox นะครับทุกคนนะอ่ะใครที่เข้า โหลดมาแล้วนะทุกคนนะก็ให้กดเข้า Auto Click ก่อนเลยนะทุกคนอ่ะกดอนุญาตนะทุกคนนะ นี่ กดอนุญาตไป นะ อ่ะแล้วกดเข้า Auto Click ใหม่นะครับ อืมกดไปที่ทำงานหลาย ทำเอ่อโหมดหลายเป้าหมายนะทุกคนนะอ่ะกดไปกำหนดนะทุกคนนะถ้าใครที่ยังไม่มีก็มันจะไม่ต้องกำหนดใหม่นะทุกคนนะ อ่ะ อย่างแรกนะทุกคนเข้า Roblox ก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับทุกคนนะอ่ะพอทุกคนเข้ามาในเกมนะครับทุกคนนะถ้าใครจะเข้าเซิร์ฟ V เซิร์ฟอะไรก็ได้นะทุกคนเซิร์ฟธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางเซิร์ฟนะทุกคนนะก็คือเหมือนเราเซิร์ฟเนี่ยเซิร์ฟที่ผมเข้านะทุกคนเป็นเซิร์ฟส่วนตัวบางครั้งมันจะไม่ได้ generate เอ่อเอ่อด่านที่มีด่านดราก้อนบอลนะครับนะ ก็ให้เราไปหาได้ตามด่านนะทุกคนบางครั้งมันมันเปลี่ยนนะครับทุกคนนะอันนี้เห็นไหมนี่ก็จะเปลี่ยนไปเราก็ต้องหานะทุกคนนะ อันนี้ด่านใหม่ อ่าอันด่านนี้นะครับด่านดราก้อนบอลนะครับทุกคนนะก็ภาพอาจจะแตกนิดนึงนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้อ่ะ กดเข้าไปนะครับทุกคน กดเลยกดเล่นเลยนะครับ ซึ่งในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอน AFK แบบ ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอ่ะก็มันจะได้ไอตัวลับที่มันอยู่ในด่านด้วยนะครับ Exclusive อ่ะ พอเริ่มมานะครับทุกคนให้เราเดินไปนะครับทุกคนนะเดินมาตรงนี้เลยนะนะครับทุกคน เดินมาตรงนี้นะครับตรงบ้านแดงนี่เลยนะครับ แล้วเราก้มอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ก้มอย่างนี้เลยนะแล้วให้เราหมุนมาอย่างนี้นะครับ หมุนมาอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนไม่ต้องไปเก่งอะไรขนาดนั้นนะทุกคนอ่ะประมาณนี้ครับ ปรับสักหน่อยนะอ่ะเอาให้ตรงสักหน่อย อ่ะ ตั้งปุ๊บนะครับพอตั้งเสร็จแล้วนะครับทุกคนให้เรากดไปที่เพิ่มปุ่มนะทุกคนนะเพิ่มปุ่มเอาเลขหนึ่งไว้ตรงกดสตาร์ทนะครับ เลขสองไว้ตรงโกคูนะครับทุกคน อืม พอกดเสร็จแล้วนะครับทุกคนให้เรากดไปที่หนวดขาวนะทุกคนนะอ่ะพอกด ไปที่หนวดขาวเสร็จแล้วให้เราเพิ่มเลขสามมาแล้วเราเพิ่มไปที่ตรงที่เรายืนตรงบ้านแดงนี้นะครับอืมเพิ่มไป อ่ะเลขสี่ปุ่มวางนะครับทุกคน เลขห้ายกเลิกนะครับนี่ปุ่มยกเลิกตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้ส่วนอันนี้ขยับมานี่หน่อยนะครับมันจะได้กดฝั่งนี้ซะส่วนใหญ่นะครับอืม อ่ะ ปุ่มที่ เจ็ดนะเอ้ยปุ่มที่หกนะครับทุกคนปุ่มที่หกให้เอาเพิ่มไปที่ Speed Wagon นะครับ อ่ะปุ่มที่เจ็ดนะครับวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับวางไว้ตรงริมริมหน่อยปุ่มที่แปดวางไว้ตรงปุ่มวางนะครับ อ่ะปุ่มที่เก้าวางไว้ตรงนี้นะครับตรงกดยกเลิกนะครับ ปุ่มที่สิบวางไว้ตรง Speed Wagon ใหม่นะครับทุกคนแล้วให้เราปรับเป็นเอ่อนี่ เท่าไหร่ อ่ะเอาสัก เจ็ดร้อยก็ได้นะเอาห้าร้อยดีกว่ามันจะได้เร็วๆนะครับอืม ห้าร้อยก็ได้นะครับทุกคนนะอ่ะแล้วเราลองกดก่อนเลยกดเริ่มก่อนนะครับตั้งประมาณนี้ครับทุกคนสิบปุ่มนะทุกคนสิบปุ่มแรกนะครับประมาณนี้เลยนะถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองกอกอดูนะครับว่ามันจะได้ มันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับทุกคน อ่ะรอมันวาง ไปก่อนนะครับ ปึ๊บนี่วาง Speed Wagon เสร็จแล้วนะครับ อ่ะพอวาง Speed Wagon เสร็จแล้วนะครับทุกคนให้เรากดไปที่ Speed Wagon นะทุกคนนี่กดไปให้มันติดเป็นอัปเดตนะทุกคนนะอัปเกรด อ่ะให้เราเพิ่มเลขสิบเอ็ดมานะครับทุกคนไปที่ปุ่มอัปเกรดนะทุกคนนะเอาไว้ตรงริมๆหน่อยก็ได้ครับ นี่ตรงประมาณนี้แล้วกันอ่ะผมเอาไว้ตรงประมาณนี้อ่ะกดไปลองเล่นดูนะครับ อ่ะ นะให้มันอัปเดตให้มันอัปเกรดก่อนนะครับทุกคนนะ Speed Wagon อัปเกรดแรกนะครับทุกคนนะมันจะยังไงมันก็จะไม่พอต่อการอัปเกรดขั้นที่สองนะครับทุกคนนะเราก็จะได้วางตัวละครพอดีเลยนะครับทุกคน อ่ะมันจะพอดีมากพอสมควรเลยครับ อ่ะ พอเราวางอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนนะอ่ะอย่างต่อไปนะครับทุกคนเพิ่มปุ่มมานะทุกคนปุ่มสิบสองนะทุกคนวางไปที่หนวดขาวนะครับ วางไปที่หนวดขาวปุ่มสิบสามนะครับทุกคนนะวางไว้ตรงนี้นะครับทุกคนนี่ทำไมเราถึงวางไว้ตรงนี้เพราะว่าเรากันหลุดนะครับถ้าสมมุติเราไปวางข้างหน้านะครับมันจะไม่ตีตัวพวกนี้นะทุกคนที่มันวิ่งมาฝั่งนี้นะครับทุกคนก็แนะนำว่าให้วางตรงนี้จะดีมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามัน วางแล้วถ้ามันหลุด มันก็จะตีตัวที่มันหลุดมาด้วยนะครับทุกคนนะอ่ะขยับมาตรงนี้หน่อยก็ได้อ่ะขยับมาแต่แถวนี้ก็ได้ทุกคนนะ อ่ะขยับตรงนี้แล้วกันผมเอาตรงนี้อ่ะ อันนี้ก็จะปุ่มมันก็จะให้เราเลือกนะครับทุกคนก็อ่ะผมเอาเลือกเป็น อ่ะ เอาเงินก็ได้อ่ะอันนี้เราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทุกคนนะ อ่ะ เริ่มเป็นเงินนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ อ่ะเพิ่มปุ่มสิบสี่เมื่อกี้เราปุ่มวางแล้วใช่ไหมครับทุกคนอ่ะปุ่มสิบห้าเอาไว้ต้องยกเลิกนะครับอ่ะลองเล่นดูก่อนนะครับ อ่ะ ปึ๊บนี่หนวดขาวก็จะวางพอดีนะครับ อ่ะอย่างต่อไปนะครับทุกคนอย่างต่อไปปุ่มสิบห้านะเอ้ยปุ่มสิบเจ็ดใช่ไหมอ่ะสิบเจ็ด ปุ่มสิบเจ็ดนะครับวางไว้ตรงหนวดขาวเพิ่มเติมเลยนะครับทุกคนนะวางสามตัวนะครับหนวดขาว อ่ะปุ่มสิบเจ็ดวางไว้ตรงนี้นะทุกคนนะปุ่มสิบเจ็ดวางไว้ตรงหนวดขาวปุ่มสิบแปดวางไว้ตรงปุ่มใกล้ๆตรงวางตรงนี้ก็ได้ครับทุกคนริมๆหน่อยก็ดีครับ อ่ะปุ่มสิบแปดนะทุกคนเมื่อกี้วางไปแล้วอ่ะ อันนี้สิบเจ็ด อันนี้เมื่อกี้เท่าไหร่ อ่ะ สิบห้าเมื่อกี้ผมวางไว้ไหนเนี่ย อ่ะสิบห้าวางไว้นี่เฉยเลย อ่ะไม่เป็นไรครับทุกคนนะให้มันรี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 ก่อน นะ เหมือนว่าผมจะวางผิดนะครับทุกคน อ่ะ เรามาใหม่นะครับทุกคนนะอ่ะปุ่มสิบ ห้านะทุกคนนะอ่ะให้เรากดไปที่วางตรงวางยกเลิกนะครับทุกคนนะตรงนี้เลยนะทุกคน อ่ะ กดไปนะครับปุ่มสิบหกเพิ่มมาอีกนะมาวางที่ตรวจขาวเพิ่มเติมนะครับทุกคนนะ อ่ะเพิ่มมาที่หนวดหนวดขาวเพิ่มเติมนะ ปุ่มอ่ะกดผิดกดผิด อ่ะให้มันวางก่อนนะทุกคนนะเผื่อกันมอนหลุดนะครับทุกคน อ่าคลิปนี้อาจจะอธิบายแบบละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบ เข้าใจได้ง่ายๆนะครับทุกคนทุกคนจะได้ทำกันเป็นนะทุกคนนะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนะเพิ่มเติมให้หน่อยนะทุกคนนะไอตัวที่สองเนี่ยจะเพิ่มจะเอาเป็นตัวอะไรก็ได้นะทุกคนนะแล้วแต่จะเป็นอิทาจิก็ได้นะครับหรือจะเป็นเอ่อพวกโอเด้งก็ได้นะครับทุกคนแต่เราต้องมีโกคูด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาไว้ตีแอร์นะครับ อ่านี่ลองไปนะทุกคนวางไป มันวางไปก่อนนะครับ อ่า รอวางหนวดขาวตัวนี้ก่อนนะครับทุกคนนะ ภาพอาจจะแตกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเน็ตผมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นด้วยนะทุกคนอ่าวางหนวดขาวเสร็จแล้วนะครับทุกคนพอวางหนวดขาวเสร็จแล้วนะครับ อ่าให้เราเพิ่มเลขสิบหกเมื่อกี้ก็คือเลขสิบหกวางไว้ที่หนวดขาวตัวที่สองนะครับ แล้วก็วางไว้ตรงปุ่มนี้เลยตรงนี้ใกล้ๆนี้ก็ได้ครับทุกคนนะวางไป อ่ะ วางตรงไหนก็ได้นะครับ อ่ะเพิ่มเป็น more damage ก็ได้ครับ สิบแปดนะครับทุกคนสิบแปดเมื่อกี้สิบเจ็ดเราวางไว้ตรงวางตรงนี้แล้วครับปุ่มวางนะครับทุกคนนะอ่ะปุ่มสิบแปดวางไว้ตรงกดวางนะครับ สิบเก้ายกเลิกนะครับตรงนี้เลยนะครับทุกคน ยี่สิบนะครับนี่ เพิ่มมาที่หนวดขาวนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับทุกคนนะวางตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆกันก็ได้ครับนี่ประมาณใกล้ๆกัน สิบ ยี่สิบสองนะครับทุกคนยี่สิบสองวางไว้ตรงปุ่มวางกดวางนะครับยี่สิบสามวางยกเลิกนะครับ อ่ะ ลองก่อน นี่ครับวางไป ปึ๊บปึ๊บ อ่าแล้วถ้าใครที่ อีโว หนวดขาวเสร็จแล้วหนวดขาวมัน มันจะตีแอร์ด้วยนะครับ มันก็จะง่ายหน่อยนิดนึง ประมาณนี้เลยนี่ก็จะตีแรงมากเลยนะทุกคนหนวดขาวใครมี buff Explosion หรือ buff ที่แบบเป็น demon หรืออะไรพวกนี้โอ้โกงนะครับทุกคน นะประมาณนี้ อ่ะพอเราวางครบแล้วนะครับทุกคนนะปุ่มวางครบแล้วนะครับ อ่ะให้เราเพิ่มยี่สิบสี่นะครับทุกคนเราไล่อัปเกรดเลยดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวผมขอกดไปที่ เอาเอาโกคูก่อนเป็นตัวหลักนะครับทุกคนกดไปที่โกคูก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้อัปเกรดง่ายๆนะครับทุกคน กดไปที่โกคูเสร็จแล้ว เมื่อกี้ยี่สิบสี่นะครับทุกคนอ่ะยี่สิบสี่วางไว้ตรงปุ่มหนวดขาวตรงตัวแรกเลยครับทุกคนนะอ่ะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะใกล้ๆกันก็ได้ครับไม่ต้องอะไรมากอ่ะลบไปที่ห้าร้อยนะครับทุกคนนะลบแล้วเพิ่มไปที่ห้าร้อยนะทุกคนนะจากสามร้อยเป็นห้าร้อยนะครับ อ่ะแล้วก็ยี่สิบห้าเพิ่มยี่สิบห้ามานะทุกคนแล้วก็กดไปที่ตรงอัปเกรดนะครับทุกคนนะวางริมๆหน่อยนะครับ อ่ะยี่สิบหกวางไว้ตรงปุ่มปุ่มที่หนวดขาวตัวต่อไปนะตัวที่สองนะครับ อ่ะแล้วก็ลบนะทุกคน อ่ะลบแล้วก็เพิ่มเป็นห้าร้อยนะครับ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดเพิ่มปุ่มยี่สิบเจ็ดมานะครับแล้วก็เพิ่มไปที่อัปเกรดนะครับ อ่ะปุ่มต่อไปปุ่มยี่สิบแปดนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับลบ เหลือห้าร้อยนะครับ อ่ะลบเหลือห้าร้อย ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าเพิ่มมาไว้ตรงโกคูนะครับทุกคนตรงอัปเกรดเหมือนเดิมเลยครับทุกคนนะประมาณนี้ครับทุกคนนะส่วนปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นการอัพสุดท้ายแล้วครับทุกคนก็คือปุ่มรีเกมนะครับก็จะง่ายขึ้น มันก็จะแบบรีเกมไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อ่ะนี้มันก็จะสุ่มมานะครับทุกคนนะอ่ะสุ่มไปมันก็จะกดสุ่มเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่าอย่างว่าเลยก็คือไอ้พวกนี้มันก็จะหมดหมุนไปเรื่อยๆนะครับ สุ่มไปสุ่มไปนะครับ ก็พยายามอย่าให้มันตกสีเขียวนะครับตกสีเขียวคือมันจะได้น้อยมากเลยนะครับมันจะได้แบบเพิ่มเติมน้อยนะครับ อ่ะ ใครที่ใช้ใครที่ไม่ได้ อีโว ไอ ไอใครที่ยังไม่ได้ อีโว หนวดขาวก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้อง อีโว โกคูหรือหนวดขาวนะครับนะ แค่ว่ามีสปีดวากอนแล้วก็หนวดขาวแล้วก็โกคูปกติเลยครับทุกคนแล้วก็ต้องมี buff เล็กๆน้อยๆนะครับ Explosion ทั้งสองตัวก็ได้ครับส่วนสปีดวากอนนี่อาจจะต้องหาเงินให้มันสักนิดนึงนะทุกคนนะก็จะดีหน่อยนะครับ มันก็จะได้วางตัวง่ายขึ้นนะทุกคน นี่ตีไปนะครับหนวดขาว อ่ะหลัง wave สิบ ขึ้นไปนะครับทุกคนนะสิบสองขึ้นไปนะทุกคนมันจะเพิ่มให้เรานะครับ นี่ อ่ะเราเราตีบอสตัวนี้ตายนะครับ นี่พอเราตีบอสตัวนี้ตายนะครับทุกคนนะเราจะได้แบบเพิ่มนะอ่ะเดี๋ยวผมขอปรับความละเอียดหน่อยนะทุกคนนะอ่ะเพราะแอปตัวนี้คือ มันไม่ปรับความละเอียดให้เรานะครับอ่ะเอาเป็นอ่ะ เจ็ดสิบ พี ก่อนเลยนะครับทุกคนนะอ่ะ เจ็ดสิบ พี นะครับทุกคนนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับนี่มันจะเพิ่มมาที่สองร้อยห้าสิบแล้วนะครับนี่เห็นไหมเราจะเพิ่มมานี่เพิ่มไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนนะถ้าใครที่ทีมเก่งหน่อยนะครับทีมใครเก่งมากเลยนะทุกคนนะก็จะง่ายมากเลยนะทุกคนนะยิ่งทีมเก่งก็ยิ่งดีครับเพราะว่ามันก็จะบวกเยอะๆมากขึ้นนะครับ มันจะไปหลุดช่วงประมาณเว็บสักเท่าไหร่นี่ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่ช่วงที่ผมยังไม่ได้ อีโว หนวดขาวนะครับก็ประมาณสิบห้าก็หลุดแล้วนะครับสิบห้า สิบหกนะทุกคนนะแต่เราไม่ต้องไปคิดมากเรื่องมันจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับเพราะว่ายังไงคือเราหวังแค่ AFK ให้ว่ามันไปได้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ อืมหรือไม่อาจจะไปหลุดตอนบอสเวล ยี่สิบก็ได้นะครับอืมประมาณนั้นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ ผมจบเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ อ่ะทุกคนนะก็ จบแล้วนะครับทุกคนใช้เวลาประมาณสิบสามนาทีนะครับทุกคนอาจจะนานไปนิดนึงนะครับ อ่ะ ปุ่มสุดท้ายนะครับทุกคนนะให้เราเพิ่มมาที่รีโล rerun นะทุกคนนะมันจะได้แบบรีเรื่อยๆนะครับทุกคนนะก็ แนะนำว่าให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะอ่ะประมาณนี้มันก็จะได้แบบเยอะๆนะครับ อ่ะนี่ นี่มันก็จะรีให้เราใหม่นะครับมันก็จะเริ่มใหม่หมดเลยนะครับทุกคนนะอ่ะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะเอ้ยอย่าลืมอย่าลืมนี่กด save นะครับทุกคนนะอ่ะกดไปที่ไอ้รูปอันนี้นะทุกคนนะอ่า ตัวที่ตั้งค่านะครับทุกคนนะให้เราตั้งชื่อได้เลยนะครับว่าจะตั้งเป็นอะไรนะครับนะผมตั้งเป็นอ่ะนี่ อ่ะ A F K นะครับทุกคนนะอ่ะตัว T เป็นตัวย่อนะครับทุกคนนะอ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคนนะแล้วกดบันทึกได้เลยนะครับทุกคนพอกดบันทึกเสร็จแล้วเราก็สามารถไปเลือกได้นะครับทุกคนนะอ่ะมันก็จะอยู่ในนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะก็ไปเลือกได้ตามปกติเลยครับทุกคนอ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะและอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำแบบ AFK แบบผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับทุกคนนะอ่ะลองคอมเมนต์มาดูนะทุกคนหรือไม่ก็กดไลค์ คลิปนี้ผมขอกดไลค์ขอไลค์สัก ยี่สิบไลค์แล้วกันวันนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหมอ่ะนี่พุธที่ยี่สิบนะทุกคนนะก็เอายี่สิบไลค์แล้วกันนะทุกคนนะโอเคผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน see you again next time bye เจอกันครับ